ครับรับด้วยหนึ่งคน
ไม่เป็นอะไรหรอกนะ
หลานของอา ใจเย็นๆสิ แหมใจร้อนไปได้
ก็บอกจะเป็นห่วงนี่เก็บอาการหน่อย
ถวายพระโคมพระยาค่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
กระหม่อมฉันผู้พลเรืองชัยมากราบฝ่าพระบาทแล้วพระยาค่ะ
เจริญสุขเจริญชัย
มาแล้ว
เป็นยังไงบ้างศึกสงครามในคราวนี้มีข่าวดีมาฝากเราไหม
กระหม่อมฉันได้รับชัยชนะมาทูลถวายให้กับพระองค์ท่านแล้วพระยาค่ะ
ดี สมแล้วที่เป็นขุนพลกระดูกเหล็กที่ข้านั้นไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่เคยทำให้ข้ากฤษดาผิดหวังแม้สักนิดเดียว
นั่นน่ะสิเบคะเจ้าพี่
เสด็จพี่มา
พระเจ้าอาเดินจังเลยเห็นทีว่า สงสัยจะต้องเสียของขวัญซะแล้วล่ะคราวนี้
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่ มอบให้กับเพลงสมเด็จครับ เอาด้านหน้าเวทีนะครับด้านหน้าเวทีด้วย นี่ครับขอเวลานิดนึงครับ มอบรางวัลให้กับเพลงสอนรามของเรานะครับคนขอกราบขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่พร้อมเหรอลูก
ดุษฎี
ก็พระเจ้าอาพูดอย่างนี้มันจะเขินนะเพคะ ปากกับใจให้ตรงกันหน่อยเราเนี่ย
เจ้าจะว่ายังไงต่อไป
ก็คงต้องทำตามสัญญานะสิเพคะเจ้าพี่ของขวัญของขวัญน่ะรออยู่ยิ้มแก้มจะปริแล้วล่ะเพคะ
ทุกคนเลิงชัย
พระยาค่ะ
ดังคำเจรจาที่ข้าได้คุยกับเจ้า ว่าหากมาดแม้นเจ้านำชัยชนะกลับสู่แผ่นดินกฤษดานครได้ ข้าจะมอบของขวัญพิเศษให้แก่เจ้าแต่มีข้อแม้อยู่สามข้อ เจ้าต้องรับปากกับเราได้หรือไม่เลิงชัย
อย่าว่าแต่สัญญาสามข้อเลยพะยะค่ะแม้แต่ชีวิตของกระหม่อมฉันเรืองชัย ก็ทูลถวายให้กับองค์เหนือหัวได้พะยะค่ะ
ดี ถ้าอย่างนั้นข้อแรก ถ้าข้าให้แล้ว เจ้าห้ามคืน
ให้
ให้แล้วห้ามคืน
ข้อที่สอง ให้แล้ว ห้ามทุบห้ามตี
คืออะไรกัน
ในความคิดหมู่โขงนะน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเพราะทุบตีไม่ได้ต้องเป็นแบบสิ่งของประทานจากพระองค์ท่านเนี่ยต้องเป็นสัตว์เลี้ยง
ทุบตีไม่ได้ กิ้งกือ
ใครก็จะมาให้กิ้งกือเลยจ้าที่ไหนกิ้งกือไม่มีนี่นะ
ใจเรียก
แหยง
หมู
ขาลูก เพคะสองเพคะ
ใช่เหรอ
ว่าเผลอให้หมู
นี่หลานอา
ทำไมต้องเป็นหมูด้วย
เอาก็หมูเลี้ยงให้อ้วนๆไงเอาไว้กินไว้เชือดอะไรเงี้ยเออเออลองเดี๋ยวเราฟังอีกข้อหนึ่ง
ส่วนข้อสุดท้าย ถ้าเหลือเล่มเต็มกำลัง ให้ส่งกลับคืนถึงเรากฤษดา เจ้ารับปากสามข้อนี้ได้หรือไม่คุณพลเลิงชัย
กระหม่อมฉันตกลงทั้งสามข้อเลยพะยะค่ะ
ดี ถ้าเช่นนั้นฟังเราให้ดี เราจะขอมอบพระหลานหลวงพวงระยาให้เป็นคู่แต่งงานกับขุนพลเลิงชัย ดีไหมหลานของอา แล้วมีเมียมีลูกอยู่แล้ว ดุษฎี ตอนนี้เราสองคนหมดหน้าที่แล้ว
ใช่
ปล่อยให้หลานกับขุนพลเลิงชัยกำลังเนื้อหอมได้อยู่เจรจากันดีไหม
ดีไปคะเจ้าพี่แล้วเจ้าพี่จะพาหมูฉันไปไหนล่ะ
เดี๋ยวเสด็จพี่จะพาเจ้าไปกิน เอ็ม เค ข้างใน
อยากกินอยู่พอดีเลยเชียว
จะไปกันเหรอ จะทิ้งให้ผมจะอยู่กับผู้ชายเหรอเพคะ
อยู่ได้หรือเปล่าล่ะพงระยะ
ไม่มั่นใจเลย
โอ้องค์หญิงไม่ต้องกลัวเหรอพะยะค่ะขนาดมันอยู่เรือกลางทะเลมันยังอยู่ได้เลย
ไม่มั่นใจ
มึงนี่รู้ดีจังเลยนะ
ฝากไว้แล้วกันนะ มีอะไรล่ะขาดตกบกพร่องดุด่าว่ากล่าวได้
พะยะค่ะ
พี่จวง
ผม
ทำไงดีโมโห
เอาก็ใช่เยอะที่
กลัวนะ
โอ้โหพลเริงชัยแล้วมีเมียมีลูกอยู่แล้วด้วยแต่ว่าเมียทิ้งไปเหลือลูกและได้เมียใหม่เข้าบ้านเนี่ยดังคำโบราณเขาบอกว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงเนี่ยมันไม่ถูกกันนะ
แหมมึงเนี่ย
แล้วจะทำยังไงดีอะ
ต้องทำให้กลัวไว้ก่อนเอาให้อยู่ก่อน
หรือว่าต้องแจ้งความขึ้นโรงพักเลย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นเพราะว่าเพิ่งอยู่กันใหม่ๆไม่ต้องขึ้นโรงพักโรงศาลไม่ต้องไม่ต้อง
ก็อย่างที่โบราณเขาบอกไว้ตัดไม้ข่มนามทำให้เขากลัวเราไว้ก่อนดีไหม
เออทำให้กลัวไว้ก่อน
อ่า
มันเถียงเตะให้ล่วงบ้าน
ขอบใจมากนะ
เออเดี๋ยวอยู่เชียร์
เรืองชัย
พี่ค่ะคุณหญิง
ใครคะใครฟ้าคะ
มึงเล่นตามเรื่องมึงไปเถอะ
เอากูอยากจะรู้ว่าอีฟ้าคนไหน เรืองชัย ที่จริงแล้วเนี่ยหญิงอ่ะ ก็ไม่เคยอยู่กับผู้ชายมาก่อนเลยเป็นพระหลานหลวง
พี่ค่ะกระหม่อมฉันเชื่อ
คือว่าไวยใสมากเลย
พี่ค่ะ
มีเรื่องจะถามเรื่องชัยจ้ะ
ถามเรื่องอะไรเหรอพี่ค่ะถามกระหม่อมฉันมาได้
แหมเรื่องชัย ปีนี้ ยาวขึ้นเป็นกองเลย
อะไรยาวหญิง
เป็นกอง
ตัวยาว
จะยาวหรือจะกองกันแน่
ตัวยาวคือโตแล
อ๋อ้โตแล้วสูงแล้ว
ว อยากจะถามเรื่องชัย เรื่องผู้หญิงอะ เรื่องชัยอะ ไปถึงไหนแล้วอะ
อ๋อเรื่องผู้หญิง
จ้ะ
กระหม่อมฉันก็พอรู้บ้างนะพี่ค่ะ
พอรู้บ้าง
มันไปอดตายอยากมาจากไหนวะเฮ้ย
เป็นอะไรพี่ค่ะ
ไม่ใช่ กูกลัวเฉย
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นนี่เคยไอ้พระหลานหลวงนะ
ตื่นเต้น พอรู้บ้างเชียว
พี่ค่ะ
แล้วถ้าพอรู้บ้างเนี่ยแล้วเวลาผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย ก็จะจูบทำไมมันกลัวเลยอ่ะ
ระแวงไว้ยังค่ะ
ก็จะจูบกันเนี่ย ก็ทำกันยังไงอ่ะ
ก็ เอาจมูกมาชนแก้มแบบนี้แหละพี่ค่ะที่เขาเรียกว่าหอมกัน
เออ
จะบอกว่าฉันแก้ไม่หอมกัน
ใช่พี่ยะค่ะ
ตายแล้วเริงชัยจูบแบบนี้เขาเรียกว่าจูบเด็กๆเริงชัยอยากรู้ไหมจ๊ะ ว่าจูบแบบที่น่ารักน่ารักแบบผู้ใหญ่เขาจูบกันเนี่ยเขาทำยังไง
ทำกันยังไงเนี่ยพี่ยะค่ะ
เริงชัยแหกตาดูให้เต็มๆนะ
อ๋อ พี่ยะค่ะ
เปิดเข้าไว้ดูหญิงนะจ๊ะ ทำปากอย่างนี้ แล้วก็จูบเข้าไปที่ต้นคอ แล้วก็ซอย มันเป็ดใจแหนจ้ะ
เหมือนกับที่ไซส์หมูไหม
หมูพ่อมึงสิ
องค์หญิงเขาเลี้ยงหมูด้วยเหรอ
ไม่รู้เห็นว่านั้นตอนเขาเล้าอยู่
เชือดแดกไป
หมูยังไม่
อ่าทอเท่างองูเจ็ดแปดเก้าครับขยับรถเลยครับ
เสียเวลาหญิงจริงเลย ทำได้ไหมจ๊ะ
เออ ก็กระหม่อมฉันพอจะรู้บ้างแล้วนะพี่ยะค่ะถ้าอย่างนั้นในกระหม่อมฉันต้องเชิญองค์หญิง ไปที่เรือนประธานเพราะกระหม่อมฉันเรืองชัยนะพี่ยะค่ะ ดีใจจะได้เมีย มาเคียง ข้าง
ยินดีด้วยนะองค์หญิง ได้ขุนพลเริงชัยเป็นสามีอ่ะ อ่ะ
รักนาง ปักดวงใจ ใคร ไม่เท่า
องค์หญิงต้องทนไหมอ่ะแรกๆเขาเป็นขุนพลเขาแข็งแรง อ่าต้องทน
จะเคียงคู่ อยู่ประคอง กับน้องสาว
องค์หญิงไหวไหมพี่ค่ะองค์หญิงไหวไหม
เพราะรัก
ไหวไหม
เจ้าเหนือ
ไหวไหมเนี่ย
ยิ่ง กว่าสิ่งใด ไปเลยเนี่ยค่ะ
แล้วแล้ว เฮ้ย
โชคดีนะองค์หญิง
ชมการแสดงกันต่อไป